เอานะครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม อยู่ผม NayTatee แล้วนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Spirit of the North นะครับผม จิตวิญญาณแห่งทิศเหนือ เกมนี้เป็นเกมแบบว่าแนวผจญภัยแฟนตาซีนะครับ ก็เป็นแนวแบบว่าสำรวจพื้นที่สำรวจแมปไปเรื่อยๆนะครับ ชมภาพบรรยากาศกันแบบว่า ให้จุใจนะครับผม เกมนี้น่าจะภาพสวยเนื้อเรื่องน่าจะดีด้วยนะ ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เกมนี้เห็นภาพสวยดีก็เลยลองโหลดมาเล่นดูนะครับผม โอเคก็ไป ดูกันดีกว่าว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะครับผม ไปรับชมกันได้เลยครับ ลุย เกมนี้เราจะรับบทเป็นสุนัขจิ้งจอกนะครับผม จะสุนัขจิ้งจอกอีกแล้วไป มานะครับณสถานที่แห่งหนึ่งบนภูเขาหิมะนะครับ ที่กว้างใหญ่ ได้มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งได้วิ่งผ่านไปนะครับ ท่ามกลางหิมะ วิ่งมาแล้วอ่ะ เฮ้ยภาพสวยอยู่นะ เลาะตามเขาไปเรื่อยๆครับ วิ่งไป ไปไหนล่ะผมวิ่งไปนู่นแล้ว มาแล้วว่ะ วิ่งอะไรอ่ะแดงๆอ่ะ มันคืออะไรครับ ข้างหน้าจะมีอะไรบางอย่างนะครับผม นี่อะไรก้อนหินเหรอ นี่อันนี้น่าจะเป็นตัวเรานะอันเนี้ย บังคับได้แล้วครับ chapter หนึ่ง เอาว่า วิ่งลุยหิมะไหมครับ เดี๋ยวนะผมขออนุญาตรู้สึกว่า เสียงมันดังมาก โอเคประมาณนี้น่าจะได้ครับ นี่มันคืออะไรอะสีแดงๆอะ มันให้เราไปตรงโน้นนะครับ กระโดดได้ด้วยวะ กระโดดได้แค่ครั้งเดียวนะ นี่คือวิ่งไวสุดแล้วเหรอ ไปครับ เราจะเจอเรื่องราวอะไรบ้างครับ การผจญภัยของสุดเจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวนี้ วิ่งลุยหิมะไปเรื่อยๆครับ มาสู่ จุดสูงสุดณตอนนี้ <laughs> น่าเป็นไง สวยอยู่นะครับ เกมนี้น่าจะเป็นเกมเก่าแล้วนะ โหแบบโล่งหมดเลยอะ เราน่าจะต้องเดินไปข้างหน้านะครับ ตามเจ้าเส้นแดงๆนี้ไปนะครับผม สิ่งโล่งๆพื้นที่โล่งๆไม่มีอะไรเลยมีแต่หิมะกับก้อนหิน เป็นช่วงๆไป วิ่งลุยไปครับ ฝ่ากองหิมะออกไป มันไม่หนาวมั้งไงวะ หิมะนี่ลึกแบบเขาเรียกไงมันสูงอยู่นะแบบว่ามันทับถมกันสูงอยู่ มันน่าจะวิ่งไวได้กว่านี้นะอันนี้คือวิ่งไวสุดเลยนะครับทุกคน น่าจะเป็นเพราะวิ่งลุยหิมะด้วยหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับก็วิ่งเก็บบรรยากาศชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม ตอนนี้มีก้อนน้ำแข็งก้อนหนึ่งสีฟ้าๆ อย่างกับพวกอันนี้เลยอะแบบ พวกเพชรอะ พวกอัญมณีอะไรพวกนี้ ตอนนี้เป็นถ้ำน้ำแข็งครับทุกคน เราวิ่งเข้ามาในถ้ำครับ วิ่งบนนี้ได้ไหม เฮ้ยเสียงพายุเงียบไปแล้ววะเพราะว่าเราเข้ามาในถ้ำแล้วนะครับ อันนี้เป็นเกมน่าจะแบบว่าชิลๆผ่อนคลายผ่อนคลายครับ ทางขวามีรูไปวะอุ้ยศพคนไม่ใช่ศพศพหรืออะไรวะทำไมมันขยับได้ ศพครับศพ เป็นโครงกระดูกไปแล้ว น่าจะหนาวตายครับแต่ข้างในก็เหมือนรู้สึกว่าจะจะยังมีลมอยู่นะ แบบลมพัดอยู่ตอนนี้มีของอะไรบ้างวะ ชอบแวะแล้วชอบแวะครับ มีลมพัดอยู่เพราะว่าเสื้อเมื่อกี้เขาขยับนะครับ เป็นถ้ำสวยว่ะ ถึงแม้ว่าภาพอาจจะดูแบบว่าเก่าๆไปหน่อยนะแต่ว่าบรรยากาศเกมนี้ว่าสวยครับเฮ้ยอะไรวะ คลิกซ้ายได้ครับ เอ้ยไม้กระทาเหรอ เอาไม้กระทามาวะทุกคนเอาไปทำอะไรวะ ตอนนี้มีแสงรอดไหมครับ คืออะไรอ๋อกดวางได้ ให้เราคาบไปไหน ไปให้คนนู้นหรือเปล่าวะ ลองดูนะครับ เฮ้ยเหมือนเหมือนมีแสงครับมีแสง อ๋อมามาให้คนยิงด้วย คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมีมีวิญญาณออกมาวะทุกคน นี่โคตรเท่ นี่มันนักเวทนี่ว่ะ ทางเปิดแล้วครับ อ๋อไปเกิดเหรอ เห่าได้ด้วย คืออะไรวะ กดคลิกแล้วเห่าได้นะครับ เหมือนแบบว่าของแบบ เขาเรียกไงแบบไปเอาของตัวเองไม่ได้ตกอยู่ตรงนู้นเพราะว่าตายแล้วนะครับแล้วพอเราเอาของมาให้เขาเหมือนแบบ การไว้อะไรอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะแล้วก็ทำให้วิญญาณได้ไปเกิดสู่สุคตินะครับผม เกมนี้ถือว่าดีนะเนี่ย ผ่อนคลายครับ ไป กดคลิกซ้ายแล้วเห่าไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะ เนี่ยคลิกแล้วเห่าอย่างเงี้ย เออเกือบร่วงเกือบร่วง แล้วทำไมเดินข้างๆแล้วมัน มันน่าจะเป็นหิมะแบบว่าเขาเรียกไง มันไหลลงมาเอ้ยตรงนั้นเป็นโครงกระดูกครับ ใช่ป่าวะ กระดูกหรือกิ่งไม้แบบแขวนไว้อะ กิ่งไม้วะ เฮ้ยอะไรวะ ตอนนี้มีวิญญาณครับ ใช่ป่ะวิญญาณอะไรอะ เข้าไปดูครับ คลิกซ้ายอ๋อเป็นจิ้งจอก เป็นวิญญาณจิ้งจอกอีกแล้วอะทุกคน <laughs> ข้างหน้าเป็นน้ำตกนะครับ วิญญาณนี่จะนำทางเราไปไหน โดดลงมาเลยเหรอ โคตรเท่ ไม่งโดดกลางอากาศได้วะแล้วเราจะทำแบบนั้นได้เปล่าวะ อะไรไงวิญญาณนำทางเหรอ ไปยืนรอเราที่ก้อนหินนะครับ ถ้าเราจะลงไปไงล่ะอ๋อทางขวาเป็นทางลงครับเดี๋ยวเขาเช็คทางนี้ก่อน เฮ้ยสวยเนี่ย ไปครับ ไปกันต่อดีกว่า เกมนี้เป็นเกมแบบว่าเรื่อยๆนะไม่รีบไม่ร้อน น่าจะแบบว่าต้องการโชว์บรรยากาศของเกมหรือเปล่าครับต้องการโชว์ภาพนะให้เก็บบรรยากาศกันแบบเต็มๆดูดิ เป็นอุโมงค์น้ำแข็งที่แบบว่าโคตรสวยอะ ก็เป็นน้ำตกลงมานะครับ ไปนอนรอเราข้างบนแล้วปะ เราต้องขึ้นตามไปเหรอขึ้นไปยังไงอ๋อกด อ๋อเหมือนเรียกเห่าเหมือนเรียกครับ ให้นำทางเราไปเหรอ ไปฝั่งนู้นแล้ววะ ยังไงต่อครับ เหมือนน่าจะให้เราแบบว่าให้เราตามไปนะทุกคนผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นเราลงน้ำได้ป่าวะ จะตายป่าวะน้ำแบบน้ำมันเย็นนะ เฮ้ยลงได้ครับลงได้ครับ เฮ้ยถ้าไปน้ำคนน่ารัก เออดีว่ะเกมนี้ดี แหมมีมีสะบัดน้ำเลยครับ เรื่องจริงน่าจะหนาวตายนะ น้ำมันน่าจะเย็นมากทุกคนดูดูดิเป็นไอเย็นลงมาเลย ไปไหนล่ะ ไอ หมาตัวนั้นไปไหนละ วิ่งเลาะตาม แม่น้ำลำธารไปเลยครับ ตรงนี้ลงน้ำได้ปะสงสัยวะ ลงได้ นี่มุมนี้สวยวะทุกคนดูดิ จริงๆเราว่ายน้ำมาทางนี้เดินได้นะแต่ว่ามันน่าจะช้านะเพราะว่าว่ายน้ำช้า ไม่ลงมาทำไม นี่สะบัดสะบัด ไปครับ ลุยต่อ ตรงนี้ทางตันวะ ต้องไปหาอะไรมาเปิดทางอีกหรือเปล่า น่าจะต้องไปหาเจ้าหมาตัวนั้นนะครับผม เดี๋ยวลองไปดู เมื่อกี้อยู่ตรงไหนนะ ไปไหนแล้ววะ ขึ้นมาทางนี้ปะ อันนี้เหมือนจะไปได้ครับ ไหนละไปไหนแล้วล่ะ เมื่อกี้อยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ เราขึ้นมาข้างบนครับ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ไปไปแล้ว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 ไปครับ แล้วก็ลงตามไป ต้องแบบว่าต้องคอยมาตามเนี่ยนะไม่งั้นก็รออยู่งั้น แล้วมีวิญญาณนำทางทุกคน วิญญาณสุนัขจิ้งจอก นี่ป้าที่แบบว่าวิญญาณ อะไรนะวิญญาณของทิศเหนือ จิตวิญญาณแห่งทิศเหนือ น่าจะเป็นอันนี้นะ นำทางเราไปนะครับ โน่นอยู่นู่นแล้ว วันนี้ก็มีน้ำตกเหมือนกันที่ทางขวามันมีช่องไปนะทุกคน ลองไปดูไหมครับ สงสัยวะผมขอลองไปดูนะครับ โดดไปเลย ผ่านน้ำตกเข้าไปครับ ไม่มีทางเข้ามาหรือว่ามันทางมันเชื่อมกันวะ นี่ไม่น่าเชื่อมมันทุกคน อันนี้น่าจะเป็นทางไปนะงั้นผมขออนุญาต <laughs> ไปทางโน้นก่อนดีกว่า กลัวแบบว่าน่าจะมีแบบมีของให้เก็บหรือเปล่า กลัวแบบพลาดของไปนะครับ ทางนี้ก็เป็นทางไปว่ะ มันเชื่อมกันป่าวะเนี่ยลองไปก่อนนะครับทางนี้ อ๋อทางมันเชื่อมกันปะ น่าจะใช่ครับทางเชื่อมกัน นี่ เข้าอุโมงค์นี้ไปครับ ยังไงอยู่นู่นรอด้วย ทำไมเขาวิ่งไหวได้วะเราวิ่งอ๋อ นี่ไงมันเพิ่งจะวิ่งได้ทุกคน เอออย่างนี้ค่อยดีหน่อยตอนแรกวิ่งไม่ได้ครับตอนนี้เขาเพิ่งให้เราวิ่ง มันเป็น skill ปลดล็อกไปเรื่อยๆเหรอ นี่มีแบบว่าเป็นเสียงหอบด้วยนะ อุ้ย ลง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 เลยได้ <laughs> อันนี้น่าจะเชื่อมกันนะทาง แต่แค่มีหลายทางแยกกันเฉยๆครับ เอาเรียกเพื่อนมาด้วยวะ ให้มาด้วยกันครับ ทางนี้ทางตันอีกแล้ว ต้องไปตามเพื่อนมาอีกอันนี้มาพอดีครับ เปิดทางให้หน่อย นี่ไงเรียกนี้ ยังไงต่อครับ อ๋อน้ำแข็งละลาย คือถ้าเราไม่ไปเจอวิญญาณนี้เราก็น่าจะมาไม่ได้นะทุกคน น่าเป็นวิญญาณนำทางจริงๆแหละ สไลด์ไปเลย น่าเล่นวะเนี่ย โอ้ไปทางยาวเลยครับ ไปแล้ว ดูดูดูทำขาดิ <laughs> แบบเก่งเก่งขาเฮ้ยวิ่งยาวเลยเนี่ย เออโดดโดดได้ด้วยครับเออชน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  เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ตรงนี้มีคนทำสัญลักษณ์อะไรสักอย่างอีกแล้วนะฮะ วิ่งไปครับยาวๆ ไปต่อเรื่อยๆครับยาวๆ สไลด์ไปเลย อันนี้เป็นช่วงๆไปวะ อ๋อมันน่าจะต้องกระโดดหรือเปล่านะ จะได้เร็วขึ้นครับ ฮึบ เฮ้ยตรงนี้สวยว่ะดูดิ โคตรสวยอ่ะ เออ โดดนี่อย่างแรง โคตรแรง ลงตรงนี้เลยได้ปะ ไม่เป็นไรครับไปครับ จุดหมายปลายทางเราคือต้องไปที่ไหนวะเนี่ยทิศเหนือเหรอ ตามที่ชื่อเกมบอกนะครับ นี่น่าสไลด์ไปตามน้ำแข็งน่าจะเร็วขึ้น ฟ้าบ อันนี้ไม่น่าใช่ทางไปนะไปไม่ได้เลยครับติด น่าจะต้องมาทางนี้ เจอเป็นเหมือนน้ำแข็งมาอีกแล้วว่ะ อ๋อถ้ามาทางนู้นน่าจะต้องสไลด์ลงมาเนี่ย ลองดีกว่าลองอยากเล่นวะ <laughs> ขอลองหน่อยขอลองหน่อย แต่ตรงนี้เลยกันครับ ไป สไลด์ไปเลยครับ สไลด์ไปเลยเอ้ย มันบังคับไม่ได้นะ หรือบังคับได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันเหมือนจะบังคับแบบค่อนข้างยากอ่ะ อ๋อได้เอียงๆนิดหน่อยครับ โดด โอ้โหพุ่งอย่างไกล หมาบิน นี่โดดน่าจะเร็วกว่านะเป็นทางลาดไปครับ นี่ไงอยู่บนก้อนหินแบบแล้วก็กระโดดลงไปดีวะสไลด์ลงไปเลยครับ ไปเลย มาทางซ้ายครับเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาหน่อย ตอนนี้เราลงน่าจะลงเข่าแล้วนะตอนเนี้ย ลงไปเรื่อยๆแล้วล่ะ อันนี้เป็นทางเหินปะ ปึ๊บ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ เออลื่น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  เฮ้ย อย่างเท่ นะครับวิ่งไปเลย สำรวจอย่างเดียวเกมนี้ไม่มีอะไรมาก และผ่อนคลาย ตอนนี้ทางปิดอีกแล้ว เพื่อนไปไหนล่ะลืมเรียกเพื่อนเลยระหว่างทาง ไปไหนแล้ววะ บอกเดี๋ยวว่าต้องไปเรียกข้างบนน่ะ อ๋อต้องเดินมา คืออะไรอะ แปะมาส่งได้แค่นี้เหรอ อะไรวะ น่าจะส่งเราได้แค่นี้นะครับ เนี่ยมันเหมือนแบบว่าสุดสุดเขตของเขาหรือเปล่า โอเคไปเจอกันเพื่อน ลาก่อน ไปสิ ไปเจอกันครั้งหน้าครับ ไลฟ์เลย ชอบมันแบบว่าขาเลยแบบเก่งอ่ะ <laughs> เฮ้ยอย่างนี้ไวหน่อยครับยาวๆ อ้าวมาด้วยนี่หว่า ก็คิดว่าจะไม่มาแล้ว แล้ววิ่งนำมาเลยนะ เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย ลงน้ำ สไลด์มาเลยครับ ถ้าไม่มีน้ำก็เรียบร้อยอ่ะ นี่ตรงนี้ยังสวยทุกคน อันนี้เป็นซอกของภูเขาครับ บรรยากาศเพลงเริ่มเปลี่ยนนะครับเริ่มออกหลอนๆนิดนึงเอ้ยอะไรวะน่ะ แท่นหินแท่นศิลาอะไรวะ สีแดงด้วย เหมือนแบบ อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือเปล่านะ เข้าไปดูครับ อ้าว ทำไมนอนอย่างนั้นล่ะ ตายเหรอ อะไรวะ นี่ไงนี่ไงวิญญาณมาแล้วครับ มาช่วยเหรอ มีพลังด้วยวะ ไงเห่าทีเดียว ปิวครับร่วงเลยเรา เห่าทีเดียวพังเลย อ๋อนี่ไงไอ้สีส้มนี่น่าจะเป็นตัวเรา ส่วนสีฟ้านี่เป็นแบบวิญญาณหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ นี่ร่วงลงมาข้างล่างเลยวะ มาดูครับ ตายปะวะ เฮ้ยไม่ตายไม่ตายเห่าเรียกครับ โอเค ตอนนี้เราก็ร่วงลงมาข้างล่างแล้ว chapter สองแล้วอ่ะ โอเค ไว้เจอกัน อี พี หน้าดีกว่าทุกคน ผมน่าจะแบบว่า หนึ่ง part ต่อหนึ่ง chapter นะครับ ให้แบบว่ามันตัดเป็นตอนๆไป เพื่อที่จะได้ลงได้หลายๆคลิปนะครับผม โอเค แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมที่จะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับผม แล้วก็ไว้เจอกัน อี พี หน้าเป็นเกมแนวผ่อนคลายผ่อนคลายครับ สไตล์แบบว่า ชมบรรยากาศ อุ๊ย ขาเจ็บเหรอ เดินเหมือนเดินไม่ได้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมารอดูกัน part หน้าดีกว่าครับ ว่าจะเจอเรื่องราวเป็นยังไงต่อไปครับ แล้วก็เจ้าสองตัวนี้ จะเดินทางไปที่ไหนที่แห่งใด โอเค แล้วก็สำหรับ part นี้ครับผม ก็ไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ